โนโนไหนไหน ไหนไหน ไหนโผล่มาดิ <laughs> เออเอานี่กำลังพาไปเนี่ย จ้า ครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ยอยู่คลอง8แล้ว โอ้ ยังไงเรา โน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  โนโน โนโนอยู่ไปเข้าไปโนโน โนโน โนโนออกไป เข้าไป โนโน เนี่ย เอาแล้วไง เรียบร้อย โอมแล้วเหรอ เอาไงออกไม่ได้เลย โอ้ยแมวติดรถมาครับทุกคน แมวมันขึ้นรถมาตอนไหนไม่รู้แล้วเราไปส่งของใช่ไหม แล้วมันก็กระโดดลงจากรถทีนี้ก็เลยจับมาใส่กล่องเนี่ย โอ้จะถึงแล้ว <laughs> โอ้ยขับรถอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ โน นี่ไงนี่ครับผม จ้าจ้าโอเอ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 อโอเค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 เอาออกยังออกยัง ออกได้ยังไป อยู่ตรงนั้นแหละ นั่งอยู่ตรงนั้น ห้ามขยับ <laughs> โอ้ยต้องเอากลับมาส่งที่โรงงานนะทุกคน ไม่กัดนะเออจ้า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  เออจ้าจ้าจ้าโอเคโอเคนั่งอยู่ตรงนั้นนะเออเออเอา เออนั่ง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  จ้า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  แมวแมวแมวเออโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ใกล้บ้านยังใช่ยัง โอ้ยอย่ามากัดควายเด้อ จะถึงแล้วลูกจะถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้วอ่ะ โอ้ยนอทะลุทะลวงกล่องมาเลยเรียบร้อย เออนี่จะถึงแล้วน้องยืนรอแป๊บเดียวจะถึงแล้ว จะถึงบ้านแล้ว โอ้ยแมวหน้าโรงงาน นู่นไง ใช่เปล่าใช่บ้านตัวเองเปล่าดูดิ ใช่ไหม จำได้ไหมเออนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง <laughs> โอ้ยจ้าจ้าเออจ้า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 นั่งเออนั่งตักนั่งตักโอ้ยแล้วไม่ดื้อดิไม่ดื้อดิเราอะ ไม่ดื้อสิเราอะไม่ดื้อสิไม่ดื้อดินี่นั่งนี่ไป นั่งนั่งลงไป ไปนั่งรถไป ไปเลยแมวใครไม่รู้นี่มีปลอกคอเลยก็ต้อง โนไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นโน เออเย็นเย็นโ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 นเลยเมียวเมียวเลย ไปจะเลี้ยวแล้ว นี่ใช่เปล่าใช่บ้านเปล่าใช่บ้านเราเปล่า โอ้ย ขับรถก็ต้องขับ อ้าวนี่ไงเอาเป็นไงเอา เนี่ยกลายเป็นเจ้าของกูไปแล้ว โอ้ย อีเหมียว นั่งลง อยู่เฉยๆ ครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วเดี๋ยวลงเลย จะถึงแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้วเออใช่ไหม ใช่บ้านเราไหม ฮะ ใช่บ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวจอดหน้าโรงงานเลยนะลงเลยนะลงได้เปล่าใช่เปล่า จะถึงแล้ว no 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 ไม่เอา no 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 เดี๋ยวตีนะ อยู่ดีๆ โอ้ยเนี่ยจะถึงบ้านแล้วใช่ไหมใช่บ้านเราไหมเนี่ย ใช่เปล่า ใช่บ้านเราเปล่านี่เลี้ยวเร็วนี่เลี้ยวเร็วเนี่ย ไปเดี๋ยว โอ้นอ โอ้นอนี่ไงใช่เปล่า ใช่ไหมใช่บ้านหนูไหม ใช่ไหม ใช่บ้านไหม เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ใช่ไหม ใช่บ้านไหมเนี่ยใช่เปล่า จำได้ยัง จอดตรงนี้เลย จอดหน้าโรงงานให้เลย ไปเปิดประตู ไปเลยลงไป ใช่ไหมใช่บ้านหนูไหม ไปแล้ว <laughs> โอ้ยนออีหนู ไปแล้วไปขึ้นรถใครต่อไม่รู้นะ มาส่งให้ถึงที่แล้ว อยู่นู่นนะครับอยู่ใต้รถคันนู้น คลอง8ปิ่นเกล้าต้องเอากลับมันมา ต้องเอามันกลับมาส่ง ใส่กล่องมา ดูใส่กล่องมา ใส่กล่องมาแล้วเนี่ยโอ้โห ดู ทะลุกล่องเรียบร้อย ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์จากเจริญแพ็คกิ้งด้วยนะครับ กลับแล้ว bye bye อีเมลหน่วยอีเมลหน่วย